ตะลุยกิน 10 ร้านเด็ดงานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลโคราช รวมตัวตึงร้านอร่อยไม่กินถือว่าผิด สายนักชิม save คลิปตามรีวิวแอดมันเลย ที่สุดของจอปูแอดยกให้ร้านนี้ของดีจากเมืองชล หอยจอปูแม่วันนาให้ปูมาแบบแน่นๆเต็มชิ้น จอปูจัมโบ้ไส้ทะลักคือใหญ่จริง กัดเข้าไปเจอแต่กรรเชียงปูแบบจัดเต็มเน้นๆ ปูสดเนื้อแน่นๆ อร่อยเต็ม10ฟินมากเส้นละ 300 บาท สายนมหวานพุ่งตัวมาร้านนี้ขนมครกเศรษฐี9หน้ามีให้เลือกถึง 9 หน้า แอดสั่ง mix รวมมาเลย แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่งอกหอมๆบางๆ ไส้ธัญพืชล้นทะลักกรอบนอกนุ่มในกล่องละ 80 บาทหวานน้อยอร่อยมาก ขนมครกสิงคโปร์ขนมบ้าบินเป็นรสใบเตยกับมันม่วงมะพร้าวอ่อน อันนี้ก็เด็ดกินตอนร้อนๆคืออร่อยมาก เมนูเด็ดบ้านนี้บัวลอยเศรษฐี 50 บาทเพิ่มเครื่องอย่างละ 10 บาท น้ำกะทิคือทำถึงมากอร่อยเกิน หรือจะกินอะไรเย็นๆแนะนำถ้วยนี้ ลูกจากลูกตาลลูกลานลอยแก้ว ชื่นใจมาก ขนมโคขนมต้มแป้งหนึบอันนี้ก็อร่อยอร่อยอีกแล้ว มาซ้ำอีกรอบร้านนี้ต้องตุนถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ ร้านนี้จัดเต็มทั้งถั่วมะม่วงหิมพานต์และธัญพืชกว่า 20 อย่าง แอดได้หยิบมาหลายถุงเลย ส่วนตัวที่แอบชิมแล้วชอบมาก อันนี้เลยมะม่วงหิมพานต์เคลือบงาม่อน มันๆนัวๆกินเพลินมาก เม็ดบัวอันนี้ก็อร่อยถุงนี้ก็คือห้ามพลาดข้าวโพดฟีดได้ข้าวโพดคือหวานมากอร่อยตำนานร้านเกี๊ยวเด็ดที่ใครตามหาเกี๊ยวไส้แน่นๆแป้งบางๆน้ำจิ้มราดอร่อยๆต้องเลี้ยวมาร้านนี้เลยร้านโคตรเกี๊ยว บอกเลยว่าเมนูเกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้กุ้งนี่คือทีเด็ด ราดน้ำจิ้มกับกระเทียมเจียวลงไปนะน่ากินสุด แล้วทุกชิ้นเขาใส่กุ้งมาให้ทั้งตัวแบบนี้อร่อยมาก และขาดไม่ได้กล่องนี้ทอดมันกุ้ง ทอดมากรอบๆราดน้ำจิ้มสักหน่อยเนื้อแน่นเด้งๆบอกเลยว่าชอบมาก หิวอะไรแซ่บๆไหมล่ะร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดมีทั้งแบบหมึกซีฟู้ดกับหมึกผัดซอสเกาหลีหมึกสดกรอบเนื้อเด้งๆตัวใหญ่ๆ เธอเราแนะนำเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากทำถึง อันนี้พี่ใหญ่หมึกไข่ทอดตัวเบิ่มทอดมาทั้งตัวแป้งบางๆ ไข่แน่นๆกัดไปเจอแต่ไข่หมึกช่ำๆอย่างเด็ดอะบอกเลย มาต่อร้านนี้เลยปุเรือสามลำร้านลูกชิ้นที่มีให้เลือกเยอะมากทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเอ็นหมูเอ็นเนื้อเต้าหู้หมูเต้าหู้เห็ดร้านนี้แอด love น้ำจิ้มเขามากแซ่บแบบเข้ากันสุด สายเนื้อแนะนำสองไม้นี้เลยเนื้อเด้งกับเอ็นเนื้อคือดีมาก เขามีแบบแพ็คกลับบ้านด้วยแอดตุนกลับบ้านเรียบร้อยปลาทูมหาชัยร้านนี้เดินผ่านคือต้องแวะซื้อกลับไปฝากแม่ มีครบทั้งปลาทูนึ่งปลาทูเค็มนี่จ้าบีบมะนาวลงไปเลยอร่อยมากพลาดไม่ได้เลยปลาทูซาเตียกินได้ทั้งตัว รสชาติเค็มหวานกำลังดีแอดชอบมาก ซื้อกลับบ้านได้เลยไม่ต้องห่วงร้านเขาซีลให้2รอบเลยปลอดภัยกลับบ้านแน่นอน คน love ของทอดอย่างแอดไม่แวะร้านนี้ไม่ได้ปะเฮียกรหมูทอดพระราม5แล้วของทอดคือจัดมายิ่งใหญ่ ทั้งหมูสามชั้นทอดหมูกระดูกอ่อนเครื่องในไก่ทอด ปีกไก่เอ็นไก่หมูสันนอกน่ากินมาก ทอดมาร้อนๆกินกับแจ่วเขานะแอดให้เต็ม10รสจริงโห ร้านนี้เกินไปมากค่ะหมูกรอบ by เชฟเดย์จัดไปเลยหนึ่งขาสับหน้าร้านกันไปเลยน่ากินมากทอดได้แบบฟูกรอบกรอบนอกฉ่ำในของแท้ยิ่งราดน้ำจิ้มรสจัดจ้านไปด้วยนะบอกเลยว่าฟิน แล้วขอโทษนะคะ น้องคนนี้ไม่กินไหวหรอหมูชาชูหั่นมาแบบแผ่นบางๆ แบบนี้จิ้มน้ำจิ้มเอาละเหมาได้เหมาค่ะร้านนี้ อันนี้แอดชอบส่วนตัวเจองานไหนต้องแวะร้านปลาส้มปิ่นมณีแบบกล่องข้าวมีสองไซส์นะคะ เนื้อปลาแบบเน้นๆกินได้เลยไม่มีก้างอย่างเลิศหรือจะเป็นแบบชิ้นนี้ปลาส้มไร้ก้างแบบนุ่มแผ่นใหญ่มากกรอบนอกนุ่มในเปรี้ยวกำลังดี มีขายทั้งแบบสดกับแบบทอดเลยต้องลองถัดมาแต่ร้านเด็ดจริงตามมาอร่อยกันได้ งานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลโคราช งานจัดตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์จนถึง 3 มีนาคม เซ็นทรัลโคราช บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น1นะคะ งานเริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มเลย สายกินตัวจริงจะพลาดได้ไง ไม่กินถือว่าผิดไปกัน